สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามา ดูการทำความสะอาดนะครับคราบยางมะตอยนะครับที่ ติด มานานแล้วนะครับนี่ครับ เมื่อก่อนนะครับมันกระเด็นขึ้นมาเต็มรถเลยนะครับ ผมก็ได้ขัดออกไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับรอบรถขัดออกไปแล้วครับสีก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่วันนี้ผมจะพามาดูนะครับนี่ ในซุ้มล้อนี่ก็ใช่หมดเลยนะครับเป็นคราบยางมะตอยนะครับแต่นี่ตามแม็กตาม ซุ้มล้อนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ กำจัดคราบยางมะตอยนะครับด้วย วิธีง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราเข้าร้านนะครับเข้าร้านก็ มีขั้นต่ำก็ต้องมี500แน่นอนครับ500นี่คือเขาจะ ทำให้เฉพาะชุดสีนะครับนี่มาดูก่อนครับนี่เราเอาผ้าเช็ดก่อนครับเช็ด ฝุ่นเช็ดดินออกก่อนนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูโซนนี้กันครับนี่โซน ก้อนใหญ่ๆนี่นะครับ คราบยางมะตอยนะครับเช็ดไม่ออกครับยังไงก็ไม่ออก มาดูครับ ผมใช้น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ นี่ครับเป็นน้ำมันดีเซล ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมก็เลย มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ เช็ดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับคราบมันเริ่มละลายออกครับเป็นน้ำสีดำๆนะครับ คราบเริ่มละลายครับ ตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายกับสีรถเรานะครับ นี่เห็นไหมครับเอามือลูบยังออกเลยครับ พอโดนน้ำมันแล้วนะครับ คราบน้ำสีดำๆ ก็เริ่มไหลออกนะครับเริ่ม ละลายออกดูครับเอาผ้าเช็ดนะครับ ก็ใช้แรงกดนิดนึงนะครับใช้แรงกดนิดนึง เห็นไหมครับ หลุดออกง่ายมากครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซล นี่ครับ เห็นไหมครับ เช็ดออกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ใช่ครับข้างล่างนี้ก็ใช่นะครับเป็นคราบยางมะตอยทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเช็ดตรงบันไดให้ดูก่อนนะครับ เช็ดตามบันไดให้ดูก่อน นี่ครับ ก็หลุดออกแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน นะครับไม่ต้องเสียเงินเราก็แค่มีเวลาแล้วก็ ใช้น้ำมันนะครับใช้ผ้าชุบน้ำมันแล้วก็เช็ดออกแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหา คราบ ยางมะตอยนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับเป็นน้ำมันดีเซล นะครับเช็ดออกนี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะหลุดออก นะครับเราก็ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆนะครับเช็ดไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับคลิป เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากอาร์น่าฟาร์มนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเริ่มขาวนะครับมันก็จะ กัดนะครับกัด คราบยางมะตอย ไปเรื่อยๆนะครับเราก็แค่เช็ดออกนะครับเช็ดออกก็ใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับตามสีดำๆ ใช่หมดเลยนะครับ นี่ครับน้ำมันดีเซลนะครับผม เอาออกมาจากรถนะครับน้ำมันดีเซล นี่ครับ เป็นน้ำมันดีเซล นะครับ เห็นไหมครับหลุดออกหมดครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็ เช็ดออกหมดแล้วนะครับก็สีก็ไม่มีปัญหานะครับ สีก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ครับมันกระเด็นขึ้นมาถึงประตูเลยนะครับเห็นไหมครับตาม ช่องตามรูนะครับเป็น คราบน้ำมันทั้งหมดคราบยางมะตอยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับในรูขัดไม่ออกนะครับ เข้าไม่ถึงครับนี่ครับ กระเด็นขึ้นมา ก็ฝากนะครับฝากติดตามช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับช่อง ก็ฝากติดตามนะครับช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับช่องอาร์น่าฟาร์มนะครับผมเป็นช่องเล็กๆนะครับผู้ติดตามน้อยนิดนะครับแต่ก็ พยายามหาสาระดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ครับนี่คือ ก็ได้ชโลมน้ำมันไว้แล้วนะครับชโลมน้ำมันไว้แล้วแล้วก็มาลูบออกนะครับเอาผ้ามาเช็ดมาลูบออกนะครับ ตรงที่ดำๆก็คือชโลมน้ำมันไว้แล้วครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับอาร์น่าฟาร์มนะครับผม อาร์น่าฟาร์มนะครับ นี่ครับขอบคุณครับ